สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เสียงดังๆนิดนึงครับ <laughs> นี่พี่โอ๋นิติเทพครับ พี่โอ๋นิติเทพช่องโอเคนิติเทพ และนี่คือขอต้อนรับ ติ๊กต๊อกเกอร์ ยูทูบเบอร์คนดังในรุ่นปัจจุบันดาวรุ่งพุ่งแรงมาใหม่ ซึ่งที่จริงแล้วเราเคยเจอเขาในช่องพี่โอมาก่อน แต่ตอนนั้นเขายังไม่ดัง ตอนนี้ดังแล้วนะครับ นี่คือท่านโหรซัน ณัทดิลก
โอ้โหสวัสดีครับ
ทวีสุข
สวัสดีครับ เออคือคอนเทนต์ผมมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหนังไง
ฮะ
แล้วคือถ้าเกิดคนในวงการโหรหรือว่าการดูดวงเนี่ยบางคนเขาแบบติดติดตามผมกันแบบใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยก็ลองไปดูได้นะ
อ่า
ถ้าแบบว่าเอ้ยงงว่าไอ้นี่มันใครวะเนี่ยอยู่ๆมาคุยกับพี่โอเนี่ยนะมาจากโหรซันนะครับ
ครับ
ลองไปดูเอาก็แล้วกันนะครับ
อันนี้พี่โอสามารถแนะนำได้ก็คือเท่ากับว่าตอนนี้แต่ก่อนนี้เราเคยมีกิจกรรมใดๆร่วมกันมาอยู่หลายอย่างนะครับ ตั้งแต่ตั้งแต่ที่รู้จักกันมาน่าจะสิบปีได้แล้วมั้งเนาะ
ตั้งแต่ผมอยู่มสอง
เออครับ
ตอนนั้นพี่โอก็มาเอ่อเล่นละครอยู่ที่โรงเรียนผมเสร็จแล้วก็เจอคราวนี้ก็เลยปลื้มใจมากเพราะว่าแสดงเก่งจัดก็เลยโอ้ค้น
อืม
Facebook ไปจนเจอพี่โอเนี่ยแหละทีนี้พี่โอก็เลยแบบถ้าไม่ใช่พี่โอนะ TikTok ก็อาจจะไม่เกิดขึ้นอ่ะคือผมอาจจะไม่ทำ TikTok เพราะว่าเขาสอนผมแสดงเขาสอนผมออกกล้องหมดเลยนะคนนี้นะ
ครับ
ถือว่าแบบว่าเป็นครูชั้นยอดเป็นครูชั้นดีนะเรียกพ่อครูได้เลย
โอ้ยเกิดถึงขนาดนั้นเหรอครับโอ้ยขอบคุณแต่ตอนแรกพี่โอก็แซวๆเหมือนกันนะว่าจะเรียกท่านโหรซันว่าปุโรหิตซะหน่อยนะครับ
นะ
เพราะจริงๆแล้วถ้าคุณผู้ชมเนี่ยติดตามพี่โอเป็นประจำจะรู้ว่าพี่โอจะไม่ไปทางโหราศาสตร์และไสยศาสตร์แต่พี่โอขอยืนยันว่าโหรซันคนนี้ไม่เหมือนกับคนอื่นๆที่เรารู้จักไม่เหมือนกับหมอดูต้นมะขามเอ๊ะไม่เราเราไม่ระบุแล้วกันหมอดูมีทั้งดีและไม่ดีแต่คนนี้ดีแน่นอนนะครับคือว่าจะแนะนำในสิ่งที่ดีแล้วก็จะไม่ใช่ว่าอุ๊ยคุณมีเคราะห์นะจะต้องสะเดาะเคราะห์ต้องหาเงินอะไรเนี่ยต้องขึ้นครูต้องอะไรประมาณเขาไม่ใช่ศัพท์คำนี้ใช่ไหม
<laughs> อืม ไม่ไม่ ไม่ไม่ ใช่เพราะว่าคือหลายคนก็ยังแบบว่ายังแยกไม่ออกว่าอะไรคือโหรอะไรคือหมอดูนะถ้าโหรก็จะใช้หลักวิชาการในการพยากรณ์คนแต่ถ้าหมอดูก็จะต้องแบบจับสุ่มจับสุ่มนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะมีความแตกต่างนะ
ครับ อันนี้น้องซันแต่ก่อนพี่เรียกน้องซันตอนนี้พี่ก็ยังเรียกน้องซันอยู่เหมือนเดิมได้นะ
ใช่ ต้องเรียกน้องเหมือนเดิม
นะครับ นะครับก็ยกเว้นว่าเวลาต่อหน้าอยู่ที่สาธารณะแล้วมีลูกศิษย์ลูกหาของโหรซันเยอะแยะเนี่ยพี่ค่อยแอบแอบพี่ค่อยเรียกต่อหน้าคนอื่นว่าโหรซันนะครับตอนนี้เราอยู่ลำพังก็เท่ากับว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปแนะนำนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยู่ช่องพี่โอที่อาจจะสับสนว้าวุ่นตัดสินใจอะไรไม่ถูกเนี่ยแล้วต้องการที่พึ่งแบบเหนือธรรมชาติหรือที่พึ่งอย่างมีหลักวิชาการอันนี้เราใช้เป็นหลักเกณฑ์สถิติอะไรตามนั้นนะครับ
อืม สถิติอืมใช้สถิติ
ก็ นั่นแหละก็น้องซันนอกจากจะศึกษาตำราโหรแล้วยังศึกษาเรื่องจิตใจคนเรื่อง เรื่องทางพุทธศาสนา เรื่องที่เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณ
อ่าจิตวิทยาการนั่งสมาธิอ่านะ
อยู่เยอะนะครับจิต อ่านั่นแหละ นั่นแหละเป็นเหตุที่สามารถทำให้สิ่งต่างๆ ศาสตร์ต่างๆเนี่ยมาประกอบกันเป็นเป็นเป็นเครื่องชี้วัดเราเรียกว่าเป็นดัชนีแล้วกัน
อืมอืม
เป็นเป็นแนวทาง ไม่ใช่ชี้ชัดว่าคุณจะต้องทำอย่างนั้น คุณจะต้องทำอย่างนี้
ใช่
นะครับเป็นแนวทางแล้วเราก็สามารถปรับใช้กับตัวเองได้ เพราะฉะนั้นพี่โอสามารถแนะนำน้องซันในช่องพี่โอได้เลยนะครับว่าน้องๆเพื่อนๆพี่ๆที่ที่อยากรู้จักหรือกำลังคิดที่จะอยากจะหาที่ปรึกษาเนี่ยก็เข้าไปที่ช่องของโหนซัน
อืม
ณัทดิลกทวีสุขได้นะครับทั้ง
โอเค อ่า
YouTube และ TikTok ครับ
อ่าพิมพ์สั้นๆโหนสั้นเฉยๆ
อ่าคลิปนี้เป็นคลิปแนะนำโหนซันเดี๋ยวเราจะมีคลิปคุยถึงหนังอินเดียที่เราดูกันอีกคลิปหนึ่งนะครับตอนแรกตอนแรกก็จะเปิดว่าคุยหนังอินเดียนี่แหละ
อ่า ใช่
<laughs> เราต้องแนะนำตัวให้รู้จักกันก่อน
โอ้ยังตาตึงใจอยู่เลยนะหนังอินเดียเรื่องเนี้ยจริงๆเนี่ยผมเนี่ยมาประจนภัยดูหนังอินเดียกับพี่โอก็บ่อยแต่ว่าเรื่องนี้คือรู้สึกว่าประทับใจเป็นพิเศษแล้วก็แบบเกือบไปแล้วไหมล่ะ
ครับ อ่า อืมงั้นเดี๋ยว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 จะหลุดข้อความสำคัญเราจะไว้อีกคลิปหนึ่ง
เกือบ ใช่ ที่แบบไม่เรื่องเนี้ยมันต้องพูดรอบฉายอ่ะเกือบหาย
อ๋อ
ถ้าเราไม่ไปจองก่อนคือเขาจะเอาออกแล้วแบบน่าเสียดายมากถ้าคนไทยไม่ได้ดูหนังเรื่องเนี้ย
ใช่ครับ คือคือตามหลักของเมเจอร์นะเราไม่ได้นินทาเมเจอร์นะครับอันนี้ต้องขอบคุณเมเจอร์เลยที่เอื้อเฟื้อให้เราชมภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยเพราะว่าหลักการของเขาเนี่ยถ้าไม่มีคนดูเลยสักคนเดียวที่กดซื้อตั๋วเขาจะตัดรอบนั้นออกครับและณเวลาที่เราพี่โอมาถึงนี้แล้วเนี่ยมันแผนผังยังไม่มีคนเลยก็ต้องกดซื้อตั๋วไปก่อนก็โชคดีโชคดีที่ยังมีโปรแกรมฉายอยู่แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมท่านอื่นที่มาดูเป็นเพื่อนๆเราด้านหลัง
อืม อืมฮึ
สามสี่ คนด้วยคือเป็นหนังดีจริงๆครับหนังดีที่ขนาดว่าจะต้องแนะนำแล้วเดี๋ยวเราจะพบกันในคลิปต่อไปที่จะคุยถึงหนังอินเดียเรื่องนี้
อืมใช่เลยครับแล้ว
ครับ เรื่อง จันดูแชมเปี้ยน
อืมจันดูแชมเปี้ยน
ตอนนี้ตอนนี้คลิปนี้เป็นคลิปแนะนำตัวทิ้งท้ายอะไรได้เลยเชิญชวนคุณผู้ชมได้เลย
คือสำหรับคนที่แบบว่าแบบใช้คำนี้ท้อแท้กับชีวิตนะแบบกำลังใจไม่มีแบบมองโลกในแง่ร้าย negative thinking อยู่ตลอดหรืออะไรเงี้ยบางทีเนี่ยเราอาจจะฟังคำคำของคนหรือว่าฟังคำของหมอดูหรือจะฟังคำของใครก็ไม่รู้แหละเข้ามาแล้วแบบรู้สึกว่ามันยังให้ไฟได้ไม่เต็มที่ผมมองว่าหนังเรื่องเนี้ยมันสามารถที่จะให้ไฟกับคุณได้เต็มที่มากกว่าคำของคนนะครับถือว่าเป็นสื่อคุณภาพชนิดหนึ่งเลย ถ้าดูแล้วเนี่ยจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยกลับบ้านไปแล้วทำอะไรสักอย่างแล้วเพื่อที่จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นเพื่อทำให้เราแบบว่าขุดความฝันเก่าๆที่เราอาจจะเก็บไว้ในลิ้นชักเนี่ยออกมาปัดฝุ่นแล้วก็ทำให้มันอย่างเต็มที่อีกครั้งหนึ่งผมมองว่าเรื่องเนี้ยมันจะให้คุณค่าทางจิตใจแล้วก็อาจจะเปลี่ยนชีวิตคนคนหนึ่งได้เลยนะครับ
ครับอันนี้คือคุยเรื่องหนังไปแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่นี่คือเรื่องหนังหนังหนังเรื่องเนี้ย
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
มันมันได้ขนาดนั้นนะเพราะว่าผมรู้สึกแบบจบแล้วมันรู้สึกอยากจะออกไปพัฒนาตัวเองมากอ่ะ
อ่าครับพี่โอตั้งใจจะแยกเป็นสองคลิปคือคลิปแนะนำตัวเราเองก่อนแนะนำเชิญชวนให้แฟนคลับของโหนซันมาติดตามพี่โอแฟนคลับของพี่โอติดตามน้องซันด้วย
อืม อืม อืม
อ่าแล้วก็อีกคลิปนึงเราจะเจาะพี่โอมีเมื่อกี้อ่านรายละเอียดของหนังเรื่องนี้มาแล้วด้วยแล้วเราจะได้คุยกันละเอียดอีกคลิปหนึ่ง
อื ม โอเค
นะครับตอนนี้ก็แฟนคลับน้องซันมาติดตามพี่โอด้วยแฟนคลับพี่โอไปติดตามน้องซันด้วย
อืมโอเค
นะครับ ก็พบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ